สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ฟิกเกอร์เฉินมือสองมาสภาพดีในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ที่เห็นตามคลิปนะครับ ตัวนี้งานค่อนข้างจะดีเลยนะครับ สีไม่ตกแล้วก็ข้อต่อค่อนข้างจะดีมากนะครับ ข้อเสียอย่างเดียวก็คืออาการจัดท่าดาบตัวสายสะพายนี่ค่อนข้างจะหลวมไปหน่อยนะครับ ก็คือต่อไปสักพักก็จะหลุดนะครับ แต่โดยรวมก็เป็นดอยที่ดีตัวหนึ่งนะครับผม มาดูที่กล่องครับ กล่องก็จะเป็น มาตรฐานนะครับ มาตรฐานก็จะมีพวกภาพประกอบอะไรต่างๆนะครับผม อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็เป็นของแท้นะครับ มีกูสไมล์ชัดเจนนะครับ ดูให้ดีนะครับ เวลาซื้อดอย เพราะดอยจีนจะกล่องเหมือนกันแต่ไม่มีคำว่ากูสไมล์เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ